เรามาปิดท้ายกันนะครับที่สีสันที่ประเทศมาเลเซียนะครับไปดูนักเตะมาเลเซียที่ทีมปีนัง FC ยิงลูก banana shoot นะครับ นายคนนี้นะครับมีชื่อว่าฟาอิสซูบรีนะครับเป็นนักเตะของสโมสรปีนัง FC นะครับคือลูกยิงเนี่ยดูเลยนะครับ ยิงโค้งนะครับเป็นลูก banana shoot นะครับเป็นลูกครึ่งวงกลมเลยนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วจากการยิงของโรเบโตคาร์ลอสในปี 1997 ลูกนี้สวยไม่แพ้กันเลยนะครับหลังจากที่ทางฟาบิสนะครับยิงประตูได้รัฐบาลของปีนังนี่ให้เงินถึง 10,000 ลิงกิตเลยนะครับหรือประมาณ 80,000 บาทเพราะบอกว่าเป็นการยิงประตูที่สวยจริงๆและสร้างชื่อให้กับทางรัฐปีนังด้วยรวมถึงลูกนี้กำลังจะลุ้นชิงรางวัลประตูยอดเยี่ยมหรือว่าปูกัสอวอร์ดของฟีฟ่าด้วยนะครับถือว่าเป็นการยิงที่สุดยอดจริงๆนะครับและไม่ใช่การยิงง่ายๆนะครับต้องบอกว่าเป็นการยิงที่ลำบากเพราะต้องมีการวางเท้าหลักที่ถูกต้องนะครับรวมไปถึงการที่มีกำลังขาที่ดีด้วยนี่คือส่วนสำคัญของการยิงประตูแบบนี้นะครับยังไงก็ตามนะครับนักฟุตบอลไทยสามารถนำหลักการดีๆแบบนี้ไปฝึกใช้ได้เหมือนกันนะครับ